เงินเดิมพันจักบาท
คนละยี่สิบ
เอาครับ พร้อมแล้วครับอันนี้พร้อมแล้ว
สี่สิบบาทสองคนโอเคคนละยี่สิบ
นำบั้งไฟขึ้นสู่ฐานครับ
เป็นการแก้ไขหางนะครับเอาหางสั่น
ทีมงานได้ครับนี่หางหางสั่นๆนี่
ทีมงาน
วันนี้นะครับ
ไอ้โคศกปากหมามหากล้องครับ
โอ้ย
เอาหางสั่น
สุดสุดหางสั่นครับอันนี้
รหัสที่
แก้ตัวครับ
ยี่สิบ
บังบังหันเดี๋ยวจังวีครับบังหัน
นะครับ
ฟังว่างหันได้
สิบสามบอก
สามวิ
จากการสร้างสรรค์ของ
บังนี้ แก้ตัวไหมนะครับ
ทีมงานโคศกปากหมา เอาหางไหนไหน
บังบังหันออกลมนะครับบังหันออกลม
ผ่านบางเดียวเด้อของโคศกนะครับตั้งแต่เช้ามาหาบัง
ล็อกล็อกหางบอลแหนนนะครับบังหัน
บังนี่
บังนี้แก้ตัวนะครับ
ที่เฮ็ดให้ ทีมงานของโคศกปากหมาโชคหมานโชคดีได้หรือไม่ โปรดติดตาม
นี่ครับกรรมการครับ กรรมการพร้อมยังครับกรรมการ
รหัสอยู่ที่ยี่สิบ เรดา
กรรมการจับเวลานะครับ
ตุลาการพร้อมนะครับ ธงแดงโบกสะบัดอยู่เด้อตอนนี้แต่งเนื้อแต่งตัวอยู่ ผูกหางต่อต่อให้เรียบร้อย
นี่ครับล็อกหางครับผม
บังไฟบังนี้นะครับนำเขาและสร้างสรรค์โดยทีมงานโคศกปากหมา
ล็อกแน่นๆนะครับ
มีความพร้อมเรียบร้อย
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว คือคือเอามันลงมาคีเนี่ย
บอกเจ้าที่เจ้าฐานเจ้านางธรณีเรียบร้อย นำเข้ามาสู่เพื่อชัยชนะ ขอให้ทีมงานทั้งหมด
ไหวนะครับ ไหวบอกเจ้าที่เจ้าฐาน
จงโชคหมานโชคดี เจ้านางธรณีจงเป็นสักขีพยาน ขอให้ทีมงานโคศกปากหมา ขึ้นสูงสูงลงซาซา ทำเวลาได้หลายๆสามสองหนึ่งไป
พร้อมแล้วนะครับ
รหัสอยู่ที่ยี่สิบครับ
พี่ลีเล
ไปไป
ย
ยี่สิบไป
ไปดันไป
ไป หักขวาลงแล้ว เห็นปะ
เห็นครับเห็น
ชี้ด้วยกันนะครับชี้นะครับ ชี้นะ ยังเห็นอยู่นะยี่สิบจะผ่านหรือไม่อืด
เว เวลา ว้ายสิบเก้าจุดห้าครับผมบ่ผ่านราคาครับ
เท่าไหร่วะ ฮะ สิบเก้าจุดห้ามึงเอาว่าอย่างจุดห้าโอ้โห บัก ตุลาการ
แพ้ราคานะครับผมราคายี่สิบครับออกสิบเก้าจุดห้าครับ
นี่ยังวะ จำไว้เด้อจำไว้เด้อ โอ้ นิดเดียว
สุดยอดนะครับผมสุดยอดครับผม
แต่องศาบ่ได้ครับบางนี้ ถือว่าตาบ่ผ่าน
เป็นยังไงครับคือบ่ผ่านราคาครับ
สิบ
ราคาหัวหน้าค่ายตังไปสูงเกินครับ
ห้า
โอ้ยราคาสูงหมด
โอ้ อีก ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด วินาที
สวัสดีครับ